Hello student ทุกคนครับ พบกับครูแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ กับ วิชาภาษาอังกฤษนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรียน ในเนื้อหาของ tion sound นะครับผม Hello student ทุกคนครับ พบกับครูแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ กับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ในคลิปชั่วโมงนี้นะครับ เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องสุดท้ายของบทที่ 7 แล้วนะครับคือ tion sound นั่นเองนะครับ ใครนักเรียนนะครับที่เรียนในรูปแบบออนไลน์นะครับกรุณาพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่เพื่อเป็นการเช็คชื่อไปในตัวด้วยนะครับผมใต้คอมเมนต์ YouTube นี้เลยนะครับ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอให้นักเรียนติดตามและก็ ดูอย่างตั้งใจนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย tion นะครับผมมาดูคำศัพท์คำแรกนะครับ animation animation นะครับก็คือภาพยนตร์ที่เป็นรูปแบบของการ์ตูนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับคำที่สองครับ addition addition นะครับ addition ก็คือการเพิ่มการบวกการขยายอะไรที่ทำให้มีปริมาณมากขึ้นนะครับเราก็จะเรียก คำศัพท์คำนี้ว่าเป็น addition นะครับ คำที่สามครับ lotion lotion นะครับ lotion ก็คือ lotion เลยนะครับ หรือว่าเป็นครีมบำรุงผิวนะครับ ซึ่ง จะว่าเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยนะครับ lotion คำต่อไปครับ competition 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 ก็คือการแข่งขันนะครับ การแข่งขันที่ มีรางวัลเป็นเดิมพันนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับเป็นการแข่งขันเพื่อชิงรางวัลอะไรประมาณนี้เขาเรียกเป็นการแข่งขัน competition แต่อะไรที่มันเป็นการแข่งขันแบบตัวต่อตัวตาตาฟันต่อฟันเลยนะครับ เราก็จะเรียกการแข่งขันอีกคำหนึ่งว่าเป็น battle นะครับผม คำต่อไปนะครับ vacation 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 คำนี้แปลว่าปิดเทอมนะครับ อันนี้ลาพักร้อน อันนี้ความหมายครูเขียนผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผมแปลว่าลาพักร้อนนะครับผม ต่อไป pollution pollution นะครับ pollution ก็คือพวกมลพิษต่างๆนะครับ มลพิษนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางน้ำทางอากาศทางดินนะครับ หรือว่าจะทางบกก็มีทั้งนั้นเลยนะครับ คำต่อไปครับ location location นะครับ location ก็คือที่ตั้งนะครับ ตำแหน่งหรือว่าพิกัดอะไรต่างๆนะครับ เวลาเราจะไปที่ไหนนะครับ แล้วไม่มี map หรือว่าแผนที่นะครับ เราก็ต้องส่ง location ไปนะครับ ซึ่งสามารถส่งได้ในหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Messenger หรือว่าในตัวของ Line นะครับคำต่อไป action นะครับ action แปลว่าภาพยนตร์แนวต่อสู้นะครับซึ่งที่เราก็เรียนกันมาแล้วนะครับผม ต่อไปครับ nation nation นะครับ nation ก็คือชาตินะครับ ทุกๆชาติเราจะเรียกเราใช้ว่าเป็น nation นะครับ national นะครับ ก็คือระดับชาติอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไป station station นะครับ station ก็คือสถานีนะครับ ซึ่งสถานีมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับพาหนะที่เราเดินทางนะครับ ถ้าเป็นรถไฟก็จะเป็น train station นะครับ สถานีรถไฟ ถ้าเป็นรถบัสก็เป็น bus station นะครับ bus station ก็คือสถานีรถประจำทางนั่นเองนะครับคำต่อไป mansion mansion นะครับ mansion ก็คือพวกหอพักอะไรประมาณนี้นะครับผมคล้ายๆกับ apartment หรือว่าก็เป็น flat อะไรประมาณนี้นะครับผมคำต่อไปนะครับเมื่อกี้มีการเพิ่มก็ต้องมีการลดลงนะครับคำนี้อ่านว่า division division นะครับ division ก็คือการลดลง การลบหรือว่าการลดปริมาณให้มันน้อยลงนั่นเองนะครับผมคำต่อไป passion fruit passion fruit นะครับ passion fruit ก็คือพวกเสาวรสนั่นเองนะครับ passion fruit แล้วก็คำสุดท้ายครับคำสุดท้าย television television นะครับ television คือโทรทัศน์นะ ไม่ใช่โทรศัพท์นะครับไว้สำหรับการรับชมพวกละครดูข่าวนะครับหรือว่าโฆษณาอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ก็ถือว่าก็ยังมีการดูในช่องทางของโทรทัศน์อยู่นะครับ นี่คือคำศัพท์นะครับที่ลงท้ายด้วย tion นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนงานนะครับก็ทำใน workbook นะครับผมทำใน